โดยก่อนชมวัดครอบครัวชาวกัมพูชาได้มีโอกาสนั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านได้ความรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย มีท่านหนึ่งรู้สึกสบายจนได้รับประสบการณ์คือตัวหาย ก่อนที่จะได้ชมนิทรรศการคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่บริเวณชั้น สี่ อาคารร้อยปี ซึ่งทุกท่านประทับใจเรื่องราวของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรพระผู้ปราบมาร ที่นั่งสมาธิอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ณ วัดโบสถ์บน ถึงกับขอถ่ายรูปคู่กับภาพนั่งสมาธิของหลวงปู่ และเมื่อได้มาสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก็ให้ความสนใจกับพื้นที่ที่สามารถรวมคนนั่งสมาธิได้ถึง หนึ่ง ล้านคน และพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่ประดิษฐานองค์พระถึง หนึ่ง ล้านองค์ ซึ่งทุกท่านได้กราบสักการะด้วยความศรัทธาอย่างสุดหัวใจ และก่อนกลับทุกคนได้กล่าวขอบคุณสำหรับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม และเรื่องราวที่ได้ถ่ายทอดในทุกๆเรื่องราว ได้ประทับลงไปในใจของทุกคนค่ะ